เอาครับพี่น้องบ้านห้วยผาหมู่ที่หนึ่งนะครับนโยบายลงมือกันตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับมาช่วยกัน ก็เป็นแนวทางในการพ่อกำนันนะไหมเนาะพ่อกำนันท่านนายกเมื่อวานเจอท่านนายกแล้ว เนาะก็แล้วครับ สุดยอดจริงๆตำบลห้วยผานะครับอยู่ฟากนู้นเนาะ
ครับ
โอ้
แบ่งของชุดครับอยู่
ครับ
ไอ้
หัวซ่านโอ้ไม่ไกลนะครับระยะทางหลายกิโลแต่ดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผู้ช่วยอยู่ฟากหนึ่งนะครับผู้หลวงอยู่ฟากหนึ่งเนาะเพื่อนกันอย่างต่อเนื่องขอบคุณพี่น้องทุกบ้านทุกตำบล